ก็นะครับมา
ลงไปในถ้ำไหมคะ ทำไมอ่ะ
ถ่ายวีล็อกเนาะ
นี่
ไป
ข้างบนไง
กราบไหว้ปู่พระยานิลการที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับตอนนี้ก็พักนะครับทานข้าว นะที่ครัว ครัวครัวปู่ชัยเนาะนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางไปกราบไหว้ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะวันนี้ก็มาถึงวัดถ้ำ นะครับถ้ำคีรีนะ นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะ ครับบรรยากาศนะ บูชา ครับ
ไปเร็ว
นี่ครับก็นี่นะครับองค์ปู่ <coughs> นิลการเนาะ เรากลับมาแล้วก็
อนุโมทนาสาธุนะฮะในทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะฮะที่ตั้งใจมาในวันนี้เพื่อความสมมาตรสมความปรารถนาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน
วัดถ้ำธรรมคีรี นี่บรรยากาศนะครับ ตอนนี้
สุขภาพและความรักครับนะฮะวันนี้ครับนะฮะ
ก็จะมีการบวงสรวง
มาครับนะฮะความสมมาตรความสมความปรารถนาภายใต้ห้าโมงเย็น
ครับ บรรยากาศนะครับ นี่ก็มาที่โบสถ์เก่า ก่อนนะครับเดี๋ยว ไหว้พระมหาจักรพรรดิก่อน ครับ นะฮะนี่ก็มีองค์พระมหาจักรพรรดิมีบทสวดให้ นะครับ แล้วก็เข้าไปกราบ นะครับในโบสถ์ นะองค์พญาบรมครูปู่นคราชนะครับเดี๋ยวเรามาบูชา องค์บรมครูปู่ ครับลูกขอขมานะ สาธุนี่นะครับ ก็มีคาถานะครับ นะครับมาโบสถ์นะครับ ก็จะมีพระนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดแล้วเข้าไม่ได้ ครับนะโอเค โบสถ์ก็จะมีองค์นะ คล้ายๆกับองค์ พระแก้วมรกตนะคล้ายๆนะแต่อันนี้จะเป็น องค์สีแดง นะครับนะก็ ไม่รู้ว่าเป็นองค์ไหนครับแต่ก็ สง่างามนะครับ แล้วก็จะมีโอ้โหองค์พระพุทธ พระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นะครับแล้วก็องค์พระพิฆเนศ นะครับดูนะครับ สวยงามมากนะครับ นะเดี๋ยวกราบไหว้พระกันนะครับ ก็จะมีคาถา นะครับองค์พระพุทธเจ้าปฐมปางเปิดโลก นะครับมาบูชาพระหน้าปก แล้วก็บทสวดพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปดพระองค์ นะครับครับดูสวยงามนะครับ สาธุสาธุ
พบอีกแปดนางนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าภาพไม่พอที่จะจัดพิธีกรรม
อะไรนะ วัดถ้ำธรรมคีรีนะครับ
ในเวลาช่วงห้าโมงเย็นได้นะครับนะฮะมาเดี๋ยวนี้ครับมาเดี๋ยวนี้ครับมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ลูกชาย นี่ก็มีวัดถ้ำคีรีธรรมนะครับนะ นี่ก็จะมีองค์ พระศิวลีนะครับ แล้วก็กราบบูชานะครับ นะครับ ต่อไปก็จะมีองค์พระนเรศวรมหาราช นะนี่คือ
ขอให้ประสบความสำเร็จครับปังปังกันครับท่าน
นะครับนี่ก็กราบบูชาองค์พระนเรศวรนะครับ
ปังปังกันเลยนะฮะขอให้ปังปังกันเลยนะครับสำหรับในช่วงในเวลาแห่งนี้นะฮะ
แล้วก็ กรอบ หลวงปู่โต
ช่วงเวลาสิบสาม
นะครับพรหมรังสีนะครับ
ธันวาคมนะฮะ ช่วงเวลาสิบสามธันวาคมจะมีการขอ
วัดธรรมคีรีนะ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ฟังไว้เลยนะ ฟังไว้เลยนะครับท่านนะครับ
นี่ครับ
ธันวาคมท่านเตรียม
ก็มี
ตัวไว้ได้เลยนะครับสำหรับในส่วนเรื่องของการขอหนุ่มพระจันทร์ครับ
สมเด็จโตนะครับ สาธุนะครับพระอุปคุต นะ แล้วก็พระ ปางยืนนะ พระปางสมาธินะครับ โอเค อันนี้ห้องน้ำ ย่า นะครับ ก็จะมีการปู่นะครับ
นู่นพาอยู่นู่น
พญาปู่นิลการ ครับ
นะครับก็
สาธุนะองค์ปู่
ใครวะ โอ้โห
แล้วก็มี
อีผอมันตามมานี่เลยเหรอ
หลายๆพระท่านแล้วก็
ใช่ไหมใช่สิ
อันนี้ใบสีนะครับเก้าเสียน
คุณหนูคุณครูหนูแหวว
ของแม่ย่านะครับ โอ้มีหลายองค์เลยนะครับ ครับสาธุจริง ครับสาธุสาธุนะครับ
นู่นน่ะสีแดง
มีหลายองค์เลย
น่าจะใช่แหละ ไม่น่าพลาด
สาธุสาธุ
ดูก่อน ใช่สิไม่มีใครอ่ะ
สาธุนะครับ
อีหมูตอนอ่ะ
สาธุนะครับ
อีหมูตอนไม่ไม่น่าพลาดอ่ะคันสีแดงอย่างเงี้ย
ก็จะมี หลายๆท่าน สาธุ
ท่านผอ
สาธุสาธุ
<laughs> ท่านผอ
นี่ก็จะเป็นเครื่องไหว้นะครับใบสีเรือนแก้ว
เนี่ยมาขอปู่ไปสอบรอผอเสือกทะลึ่งได้ด้วย
สาธุสาธุสาธุ
เออ น่ะ
สาธุสาธุสาธุ
เมื่อเช้าเจออยู่หนองสำ
ไหว้
เจะภาพอยู่ไหนเนี่ย
ก็จะมี มะพร้าว
เจ้าภาพนั่งเข้าที่เลย
มีแอปเปิล
เดี๋ยวจะได้ทำพิธีเริ่ม
มีองุ่นมีส้มโอแล้วก็มีพระ แล้วก็มีสาลี่มีแก้วมังกร แล้วก็มีแตงโมแล้วก็มีกล้วยนะครับ นะแล้วก็จะมีลูกแก้วนะครับนะครับลูกแก้ว นะครับ
เจ้าภาพ
มีสีแดงสีเหลืองสีชมพูสี
ใครวะ หน้าตาคุณคุณวะนางรำคนนี้
เขียว นะก็ตามวันนะครับ วันจันทร์ วันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลือง นะครับอ่า อังคารสีชมพู วันพุธสีเขียวแล้วก็พฤหัส นะครับอ่า นะครับก็จะมี นะครับ แล้วก็จะมี
ขออำนาจและบารมี
ใบสีเนาะ ก็จะมีใบสีเป็นพญานาคนะครับ
ปู่ย่านี้ ให้สำเร็จ
นี่สององค์นะครับ
ด้วยนะโมพุทธายะ
ก็ใบสี
เนี่ยนาง
อันนี้นะครับหนึ่งสองใบสี
นางรำไม่จบเพลงมาเดี๋ยวเจอหลวงพ่อเปิดเองว่าจะหนาว
นะครับ ปู่นะอันนี้ปู่พญานิลการนะครับ อ่าแล้วก็ ใบสี สาม สี่ แล้วก็ห้าหก นะครับแล้วก็จะมี ของหวานเนาะ นะก็จะเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ นะครับทองหยิบทองหยอด อ่าขนม ตาล ทองหยิบทองหยอดนะครับขนมชั้น นะครับ นะครับ ก็ ก็จะมีคนกราบบูชา สาธุสาธุ อ๋อ
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองบึงบาน
บรรยากาศ
ยายการาตาการีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์พระประจำวัน
สาธุ อันนี้พราหมณ์
ทั้งเจ็ดวัน อีกทางพระแม่ธรณีผู้อุ้มชู ในมณฑลสถานพิธีการนี้ขอได้โปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยานวันนี้คุณสิทธิชัยติดชมพร้อมด้วยคุณอภิญญา นิตปักษาและคณะเจ้าภาพได้น้อมจิตศรัทธาน้อมใจในการที่จะจัดพิธีการบวงสรวงถวายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับ โชคลาภรับความเจริญรุ่งเรืองรับความเฮงดังบังรวยในมณฑลสถานพิธีการนี้ขอบารมีต่อพระเถรปยทัศน์เปิดทิศเปิดทางเปิดทวารบานประตูช่วยหนุนช่วยนำอุปถัมภ์ค้ำชูสู่ยังมณฑลสถานพิธีการนับตั้งแต่วินาทีนี้
เฮงดัง ตัวเฮงตัวดังปังรวย นาทีนี้
เป็นต้นไปเถิด
สาธุเป่าสัง ยา หลักการโห
พุทธบูชามหาเตโสวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาภูขบโหติโรคนาทังรัตนตยังเอตัสสะ อานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัตวานตรายจงวินาศสันติสัพพระโสติ พระวันตุเตพระวันตุเมด้วยการบูชาพระพุทธเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้มีเดชด้วยการบูชาพระธรรมเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้มีปัญญารุ่งเรืองสว่างไสวัยด้วยการบูชาพระสงฆ์เจ้าขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้มีความอุดมสมบูรณ์ในโภคทรัพย์ด้วยการบูชาพระรัตนตรัยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ อันตรายใดๆขอจงวินาศสันติสัพพระโสถีพระวันตุเตพระวันตุเมวันทิตวาจาริยังประทังเมสกริยังสัมปิตยายังสัพพโทสังวินาศสันติสิริเทพานยาวิโยธิยายังมเหตุรังปทวสังวิสุทธิเทเวสสัมปิตประสังเทมันตุมาราสิทธิอุปภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพารีสวาหาปริวารายาเอหิสทายะ อาคาชันตุปริภูชันตุสวาหายะสิรินาโคปยทังมตานเมกสัมปติสัมปทาทตระโถ จะมหาราชาสัปริวาราหิตาตุมเหปริภูชันตวคัจเจยะอาคัจจาหิวิรุณหโกจะมหาราชาสปริวาราหิตาตุมเหปริภูชันตวคัจเจยะอาคัจจาหิวิรุปโคจะมหาราชาสปริวาราหิตาตุมเหปริภูชันตุคัจเจยะอาคัจจาหิทาเวสวรรณโนจตุมหาราชิกาสปริวาราหิตาตุมเหปริภูชันตุอาคัจเจยะอาคัจจาหิขอนอบน้อมองค์มหาราชจตุรพักษเทวาทั้งสี่ผู้เป็นใหญ่ในจตุรทิศทั้งสี่ได้โปรดเสด็จมาขอบรอบรอบตัวปริมณฑลสถานพิธีกรรมพิธีการเมื่อคณะเจ้าภาพมีทั้งทีมงานและคณะได้จัดพิธีการสักการะบวงสรวงขอพรต่อเราโดยเทพพระยดาเจ้านารานบุญแห่งวัดธรรมคีรีธรรมโดยขอบารมีองค์เจ้าปู่นิลกาฬนาคราชเงินล้านบารมีองค์แม่ย่ากัญญาวดีเทวีนาคีนีเงินล้านได้โปรดเสด็จมารับรู้ยังมณฑลสถานพิธีกรรมพิธีการในการพิธีบวงสรวงสักการะขอพรในการครั้งนี้เพื่อให้เกิดความเป็นมงคลยิ่งแก่คณะเจ้าภาพ จะได้นอบน้อมกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประหลัดน้องอนารโยผู้เป็นอธิบดีแห่งสงฆ์เจ้าวาดวัดธรรมคีรีธรรมบารมีองค์เจ้าปู่นิลกาฬนาคราชเงินล้านจะได้ทำการอธิษฐานจิตสื่อจิตต่อองค์เจ้าปู่นิลการทำการจุดเทียนชัยเบิกฤกษ์เบิกพิธีการในพิธีอันเป็นมงคลกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพ
โอ้ย โอ้ยส ธุสาธุ
ราชทำการอธิษฐานจิตสื่อจิตจุดเทียนชัยเป็นมหามงคลในพิธีการ สหัสเนตเนโตเทวิโตทิพจักขุวิโสธายิอิกาวิติโรกวิทู พุทธังบังเกิดเปิดแสงสว่างธัมมังบังเกิดเปิดแสงสว่างสังฆังบังเกิดเปิดแสงสว่างนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะเมตตานะมหารวยนะมหาเศรษฐี นะมามานะมามีนะทรัพย์สินและเงินตรานะแกแหวนและเงินทองนะเอาเงินเป็นกองนะเอาทองเป็นหาบนะข้าทาสบริวารจงบังเกิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโธนะนะชารีติสหัสเนตเนโตเทวินโททิพัจขุวิโสธายิ อิกะวิติโรกะวิโท ครับแล้วก็ ทางคณะเจ้าภาพนะครับจะเรียนเชิญท่านหนึ่งท่านใดในการจุดเทียนชัยเสริมบารมีนะครับก็เรียนเชิญประกาศได้เลยนะครับ ริบักษาเรกอดา จะขออนุญาตกล่าวคำบูชา อัญเชิญบวงสรวง เทพพระยดาเจ้า ยังมณฑลสถานพิธีการลานบุญนวัดธรรมคีรีธรรมณหน้าองค์ ปู่นิลกาฬนาคราชราชันดำเงินล้าน องค์แม่ย่ากัญญาวดีทีวีนาคินี ขอ ได้โปรด ประสิทธิ ประทานพร ในมณฑลสถานพิธีการนี้ ไม่ว่าคณะเจ้าภาพ และ
ครับเดี๋ยวอาจารย์
สาวกสังโฆ
ชัดชัยนะครับ
สังฆังนะมามิ
พิธีกร
อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธ นาเมอิ
ครับ
อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธ
เป็นเจ้าพิธีนะครับวันนี้อาจารย์ชัดชัย
ปิติอิณบัดนี้ ข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีประนมน้อม ขึ้นเหนือเสียนเสียโรโร เทพยดาเจ้าเจ้าเปรปีปาโม
วิดีโอวิดีโอ อ่ะเธอถ่ายดิ
มโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์
พี่ถ่ายเป็นวิดีโอเธอถ่ายเลย
ขัตติยวงศ์อันเลืองเดชอีทางเท้าไทยเทเวศ
ถ่าย
ทั่วทิศา ภริตวานะเมตังสเมตาปรทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจโรเปคิริสิขรตเตจันตริเขวิมาเน
เคกาเมจะรูเปจริสิขรเตเตจันตติ วิมาเน
ทีเป
เปรัตเถจะคา
ระถิจคาเมจโรวนะ
วนะ
คาเนเคหวตุมิเคเต
คาเมเหหะวัตุมะหิเขเต
ภุมมาจยันตุเทวาจระทรวิสเมยคา
มาจายันตุเทวาชระธระวิสเมย ปะคัน
คันทัพระนาคา
พนา ติ
ติสันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโพเมสุนันตุ
ทันตาสันติเก ยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนัน
ธรรมสวนการโรยัมพทันตาธรรมสวนการโร
ธรรมสวนะ
อายัมปรทันตาธรรมสวนการโร
อายัมพทันตา
อายัมพทันตาณบัดนี้ขอนอบน้อมต่อเราทวยเทพพระยดาเจ้า
อายัมพทันตา
ได้โปรดเสด็จลงมาเสสองรองสาธุการ อนุโมทนาในพิธีบวงสรวงขอพร
สาธุ
ต่อองค์เจ้าปู่นิลกาฬนาคราชราชันนำเงินล้าน
ครับ
องค์แม่ย่ากัญญาวดีเทวีนาคินี นราชบุญแห่งวัดธรรมคีรีทีทั้งคณะเจ้าภาพกับเจ้าทั้งหลาย
อาทินี
ผู้ร่วมในพิธีกรรมพิธีการจะขอนอบน้อมถวายเครื่องสักการะบูชา อันมีผลไม้เอมอดลดโอชาอีกทั้งขนมหวานมันพระบายสีพรหมพระบายสีเทพรังแห่งองค์พญานาคราชถวายต่อเทพยดาเจ้านการบัดนี้ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาธินังโภชนานังอุตกังวรังอิทังปุโชปการนังปฏิคันหาตุอัมหากังเตปิทังมุนิวระ วัจนังครวจริยังอนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเขนะจา คณะเจ้าทีมงานขอตั้งจิตอธิษฐานถวายผลไม้หลายอย่างแต่ครั้งโบราณทุกสิ่งสำคัญจัดสรรนำมาขนมหวานมันอรสโอชา ขนมถั่วขนมงานำมาใส่จานหนุนเนื่องเฟื่องฟู เชิดชูสูงชันครบการพิธีเรียนเชิญคณะเจ้าภาพปักเครื่องสักการะบูชานะครับแล้วก็ผู้ร่วมในพิธีท่านใดจะร่วมกันปักธูปนะครับเรียนเชิญได้เลยครับ
เชิญเลย
กับเครื่องสักการะบูชา นะครับผลไม้ขนมนะครับใบสีต่างๆนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
เชิญเลย สายพญานาค ครับเชิญเลย เรียนเชิญได้เลยนะครับ
เร็วคณะธิดา จะได้รำถวายนะครับติดต่อเพลงได้เลย ใครจะรำชุดแรกชุดที่สองชุดที่สามติดต่อได้เลยครับ ไปติดต่อที่เครื่องไฟได้เลยนะครับเครื่องเสียงได้เลย
สาธุ ไปนู่นๆเป็นเข่งเลยไปไปช่วยเขาไป นะโม ไปเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ไปช่วยหน่อย ไปช่วยป้า อ่ะเล่นเกมแล้วเนี่ย สาธุ อ่ะงั้นถ่ายให้ป้าหน่อย พอถึงห้าปิดไอ้สี่ปุ๊บปิดแล้วถ่ายใหม่เลยนะ
สามสี่
ครับและท่านใดจะร่วมกันนะครับถวายปัจจัยต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่านะครับต่อแบงค์ต่อบุญก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
รวยครับนะฮะตั้งจิตอธิษฐานที่ดีครับ
รับก่อนค่อยมาหลัง